เมื่อพญาอินทรีอย่างสหรัฐเมินคำเตือนของพญามังกรอย่างจีน ล่าสุดเที่ยวบินที่ทั้งโลกเฝ้าลุ้นแบบนาทีต่อนาทีของนางแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ เดินทางถึงเกาะไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยชนิดเขย่าอุณหภูมิทั่วทั้งโลกอีกหนึ่งสมรภูมิทันทีระหว่างสหรัฐและจีนท่ามกลางเครื่องบินรบและกองเรือรบของทั้งจีนและสหรัฐลอยลำอยู่ในน่านน้ำใกล้กับเกาะไต้หวันและทะเลจีนใต้ เพื่อพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากจีนประกาศชัดเจนว่านี่ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง เบื้องหลังเส้นทางบินของเครื่องบินเขย่าอุณหภูมิโลกนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับ นี่คือภาพขณะเครื่องบินโบอิ้งของกองทัพอากาศสหรัฐเที่ยวบิน SPAR 19 ซึ่งนางแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐพร้อมคณะโดยสารอยู่ได้ลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติไทเปซงซานของไต้หวันเมื่อเวลา 21:40 น.ของวันที่ 2 สิงหาคม 2515 ตามเวลาในประเทศไทย โดยมีนายโจเซฟอูรัฐมนตรีต่างประเทศของไต้หวันและนางแซนด้าโอ๊ตเคิร์ตผู้อำนวยการสถาบันอเมริกาในไต้หวันให้การต้อนรับถือเป็นเที่ยวบินประวัติศาสตร์ที่อาจจะผลักโลกเข้าสู่ความตึงเครียดอีกครั้งระหว่างสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน ทั้งนี้นางเปโลซีถือเป็นเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐและสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐได้ในลำดับที่ 3 ตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐหากเกิดเหตุไม่คาดฝันกับประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีสหรัฐ ทำให้จีนมองว่านี่คือความพยายามละเมิดอธิปไตยของจีนและกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเตือนว่าจีนพร้อมดำเนินการกับผู้บุกรุก และละเมิดอธิปไตยของจีนโดยจีนจะเผชิญหน้ากับศัตรูด้วยอาวุธครบมือ และพร้อมเชื่อฟังคำสั่ง ที่จะเข้าสู่สงครามและฝังผู้บุกรุกโดยจีนจะมุ่งไปข้างหน้าสู่ชัยชนะ ขณะที่นางเพโลซีกล่าวสั้นๆหลังเครื่องบินลงจอดว่าการเดินทางเยือนไต้หวันของคณะผู้แทนสภาคองเกรสของสหรัฐแสดงถึงความยึดมั่นอย่างแน่วแน่ของอเมริกาในการสนับสนุนประชาธิปไตยที่มีชีวิตชีวาของไต้หวันและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของอเมริกากับประชาชน 23 ล้านคนของไต้หวันมีความสำคัญมากกว่าแต่ก่อนเนื่องจากโลกเผชิญกับตัวเลือกระหว่างระบอบเผด็จการกับระบอบประชาธิปไตย เมื่อมาดูเบื้องหลังการเยือนไต้หวันของนางเปโลซีตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 2 สิงหาคม กองทัพจีนได้ส่งเครื่องบินขับไล่ซู 35 บินข้ามช่องแคบไต้หวัน พร้อมทั้งส่งเรือรบและเครื่องบินรบอีกหลายลำ ขยับเข้าใกล้เส้นกึ่งกลางช่องแคบไต้หวัน ใกล้กับเส้นมัธยะ หรือเส้นแนวกึ่งกลางหลายครั้ง และวนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งของช่องแคบ นอกจากนี้เรือรบหลายลำของจีนยังแล่นเข้ามาประชิด จุดที่ไม่มีการแบ่งแยกน่านน้ำอย่างเป็นทางการ โดยปฏิกิริยานี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา และยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกัน กองทัพเรือสหรัฐส่งเรือรบ 4 ลำลอยลำอยู่น่านน้ำทะเลจีนใต้ ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan เรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถี USS Antietam เรือพิฆาต USS Higgins และเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก USS Tripoli เคลื่อนผ่านทะเลจีนใต้อยู่ในทะเลฟิลิปปินส์ทางตะวันออกของไต้หวันและฟิลิปปินส์รวมถึงทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เพื่อปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนและร่วมอารักขาภารกิจของนางเปโลซี ทั้งนี้ทันทีที่เครื่องบินของกองทัพอากาศสหรัฐที่นำคณะนางเปโลซีออกจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย เครื่องบินได้ใช้เส้นทางเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงในทะเลจีนใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยเรือรบและเครื่องบินรบของจีน โดยเลือกบินในทะเลจีนใต้ใกล้น่านฟ้าของฟิลิปปินส์ที่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan และเรือบริวารลอยลำอารักขาอยู่ในทะเล ป้องกันเหตุไม่คาดฝันของเครื่องบินลำพิเศษนี้ กระทั่งเดินทางถึงสนามบินไต้หวัน โดยรัฐบาลไทเปส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยกว่า 400 นาย ตรึงกำลังและรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางการเดินทางของนางเปโลซี เมื่อถึงไต้หวัน ขบวนรถของนางเปโลซีมุ่งหน้าไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทไทเป ตามแผนกำหนดการค้างคืน และมีแผนพบกับนางไช่อิงเหวิน ประธานาธิบดีของไต้หวันในวันที่ 3 สิงหาคม 2565 ก่อนออกเดินทางมุ่งสู่เกาหลีใต้เป็นประเทศต่อไป โดยกระทรวงกลาโหมของจีนประกาศทันที หลังเปโลซีถึงไต้หวันว่า กองทัพจีนอยู่ในภาวะเตรียมความพร้อมระดับสูง และจะเปิดปฏิบัติการทางทหารแบบมีเป้าหมาย หรือ Target Military Operation ในการตอบโต้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ เดินทางมาเยือนไต้หวัน ทั้งนี้ถือเป็นแถลงการณ์ที่แยกต่างหากออกไปจากกองบัญชาการยุทธบริเวณตะวันออกของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ที่ประกาศว่าจะดำเนินปฏิบัติการทางทหาร ร่วมกันในบริเวณใกล้เคียงกับไต้หวัน ตั้งแต่คืนวันที่ 2 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป รวมทั้งจะมีการทดสอบยิงขีปนาวุธแบบธรรมดาที่ไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์ในทะเลบริเวณตะวันออกของเกาะไต้หวัน รวมไปถึงปฏิบัติการทางทหารร่วมที่ประกอบไปด้วยการฝึกซ้อมรบร่วมทางอากาศและทางทะเลในบริเวณด้านเหนือ ด้านตะวันตกเฉียงใต้ ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไต้หวัน การยิงอาวุธระยะไกลด้วยกระสุนจริงในช่องแคบไต้หวัน และการทดสอบยิงขีปนาวุธในทะเลทางตะวันออกของเกาะไต้หวัน ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของไต้หวันยกระดับความพร้อมทหารขั้นสูงตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาเรื่อยไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2515 พร้อมระดมกำลังทหารเข้าปฏิบัติการในท้องที่ต่างๆในเวลาอันรวดเร็วเพื่อรับมือกับภัยคุกคามหลังมีความเครียดอย่างต่อเนื่องกับจีน ขณะที่ระดับการเตือนภัยของไต้หวันแบ่งเป็นยามสงบกับยามสงครามขณะนี้ยังอยู่ในยามสงบแต่จะปรับตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับระดับของภัยคุกคาม นอกจากนี้ทางการไต้หวันเตรียมสถานที่หลบภัยทางอากาศโดยใช้สถานที่ใต้ดินที่มีอยู่แล้วเช่นลานจอดรถชั้นใต้ดินสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินและศูนย์การค้าใต้ดินเป็นต้น เพื่อเป็นสถานที่หลบภัยหากเกิดการโจมตีทางอากาศโดยกองทัพจีน ทั้งนี้สถานที่หลบภัยดังกล่าวเฉพาะที่กรุงไทเปมีจำนวนมากกว่า 4,600 แห่ง รองรับผู้คนได้มากกว่า 12 ล้านคนหรือมากกว่าจำนวนประชากรกรุงไทเป 4 เท่า พร้อมกันนี้ไต้หวันยังมีการจัดทำแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน สำหรับการให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการหลบภัยทางอากาศที่อาจจะมีขึ้นด้วย เนื่องจากความตึงเครียดกับจีนเพิ่มมากยิ่งขึ้นจนวิตกกังวลว่าจีนอาจจะเปิดฉากถล่มโจมตีในแบบเดียวกับที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการในยูเครน นี่คืออีกหนึ่งก้าวย่างสำคัญของสถานการณ์ความมั่นคงโลกเมื่อพญาอินทรีเมินคำเตือนของพญามังกรชนิดที่ว่าสหรัฐคงพร้อมรับมือกับทุกปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ทั้งแนวรบสมรภูมิรัสเซียยูเครนและเวลานี้สมรภูมิเกาะไต้หวันกำลังจะเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงสำคัญรวมถึงสมรภูมิคาบสมุทรเกาหลีและตะวันออกกลางหลังสหรัฐเพิ่งปิดชีพผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์ด้วยโดรนแบบใบมีดส่งโจมตีถึงประเทศอัฟกานิสถานท่ามกลางเลขาธิการ UN ออกมาเตือนโลกกำลังเสี่ยงที่จะเกิดการก้าวพลาดของสงครามนิวเคลียร์ ที่วันนี้เราโชคดีที่ยังไม่เกิดขึ้น